สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ Arthh start อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะบอกทุกคนว่าคลิปเนี้ยคือคลิปสุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่า ผมกำลังจะโดนแบนแล้วแบบไม่มีหลักฐานเลยครับคุณผู้ชม รู้จักช่องภูพิงชาวไทยไหมครับ เขาโดนแบนไปแล้ว แต่เขาเปลี่ยนภูพิงชาวไทยกลายเป็นป๊อป123นะครับชม นี่ครับชม นี่ โอเค เขาโดนแบนไปแล้วครับชม แบบไม่มีเหตุผลน่ะ แค่แบบรำคาญเฉยๆก็โดนแบนแล้วเหรอ อันนี้บอกตรงๆเลย แบนได้หรือแบนไม่ได้ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ลายต่อไปคือลายผมนะครับชม ผมกำลังจะโดนแบนแล้ว ฝากกดติดตามคลิปนี้ครับชม คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้บายครับผู้ชม ลาก่อน